ช่องลัาคันทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของแม่นาลินวันที่16กรกฎาคม256 8แนวทางหาหน่อยวันนี้วิ่งรูด1กับ4ต่อ17 18 19 42 43และ44ชุด3ตัว 1> 1ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยแม่นนลินบารมีมหาเฮงเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงเฮงปังๆถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ